วันที่ 27 กรกฎาคม 2566 เวลา 8 นาฬิกา นายการุณ แปงรัตน์ ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 16 เป็นประธานในพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดิน ประจำปี 2566 เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 28 กรกฎาคม 2566 เพื่อให้ข้าราชการปฏิบัติหน้าที่ตามรอยพระยุคลบาท ในฐานะข้าของแผ่นดินให้เกิดประโยชน์สุขและประเทศชาติสืบไป พร้อมทั้งลงนามถวายพระพร โดยมีผู้บริหาร ข้าราชการ ลูกจ้างประจำ พนักงานราชการ และเจ้าหน้าที่ จากสำนักงานชลประทานที่ 16 โครงการชลประทานสงขลา โครงการก่อสร้างสำนักงานชลประทานที่ 16 สำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่ 16 กองพัฒนาแหล่งน้ำขนาดกลาง ส่วนบริหารเครื่องจักรกลที่ 8 สำนักเครื่องจักรกล ฝ่ายจัดหาที่ดินที่ 3 ส่วนจัดหาที่ดินที่ 4 ฝ่ายสำรวจทำแผนที่ทางพื้นดินที่ 16 ฝ่ายสำรวจการเขตที่ 4 เข้าร่วมพิธีในครั้งนี้ ณ อาคารอเนกประสงค์สำนักงานชลประทานที่ 16 อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา
ข้าพระพุทธเจ้า นายการุณ แปลงรัตน์ ขอถวายสัตย์ปฏิญาณว่า จงประพฤติปฏิบัติตน เป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดิน มีความซื่อสัตย์สุจริต เจริญรอยตามเบื้องยุคลบาท มุ่งมั่นแน่วแน่แก้ไข ปัญหาของประเทศชาติและประชาชน สร้างสรรค์คุณประโยชน์แก่แผ่นดิน และดำเนินชีวิตโดยยึดมั่นในหลักธรรม คำสอนแห่งศาสนา ตามแนวทางในพระบรมราโชวาทตลอดไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ